นี้ทำไมถึงเรียกควายยักษ์นะ ทั้งหมดทั้งห้าตัวนะคะหมายเลขหนึ่งค่ะช่อชบาจากสามตอควายไทยหมายเลขสองบัวบานจากฟาร์มในดวงใจ หมายเลขสามน้องภูพิงค่ะจากควายงามฟาร์มดอนมหา หมายเลขสี่น้องธิดาจากรุ่งสุริโยฟาร์มและหมายเลขห้าน้องปีใหม่จากวรจิตฟาร์มค่ะ มาอีกหนึ่งตัว
ควายยักษ์เนี่ยนะครับคือสนามเราใหญ่นะครับสนามเรา อะไรนะ แก้วเจ้าจอม ศิริลักษณ์ควายงามเสียดอมโอ้โห เนี่ยควายยักษ์คือสนามเราใหญ่มากนะครับสนามเราใหญ่มากนะครับควายยักษ์เนี่ยเราจะให้เดินรอบด้วยนะครับเดินรอบนะครับเผื่อพี่น้องคนข้างหลังจะไม่เห็นนะครับที่มายืนข้างหน้าเพราะว่าเรามีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดจากเพจครูวุฒิคนเมืองศรีนะครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับสามารถรับชมได้ทั่วโลกใช่ไหมครูวุฒิตอนนี้กี่กี่ซับ เท่าไหร่นะ สองหมื่นสองหมื่นนะครับที่ YouTube ประมาณแสนนะ ครับผมโอ้โหสุดยอดมาก
ฟันน้ำนมเพศเมียควายยักษ์ฟันน้ำนมเพศเมียทั้งหมดอยู่ในสนามหกตัวค่ะ ช่อชบาบัวบานภูพิงธิดาปีใหม่และแก้วเจ้าจอมค่ะ
มีอีกไหม
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ
ให้เวลาอีกห้านาที
ให้เวลาอีกห้านาที
หรือเปล่า
ไม่มีหมดแล้วนะคะโอเคค่ะเบิกตัวท่านคณะกรรมการในรอบค่ำค่ะพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพนะคะวันนี้เดินไปเดินมานี่จากอุบลถึงกรุงเทพแล้วนะคะ
อืม
<laughs> อ่าเรียนเชิญพี่อเนกได้เลยค่ะ
ครับก็ครับก่อนก่อนที่จะมี การตัดสินนะครับ ก่อนที่มีการตัดสินเนี่ยก็จะคุยกับพี่น้องนะครับในเรื่องของเกณฑ์ควายยักษ์